สวัสดีครับ ผม SYS2uTV นะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องอุปกรณ์ของประเภทของ MikroTik นะครับ ตัวนี้เป็น Router Board รุ่น RB2011UAS-RM นะครับ เป็น Multiport นะครับ สูงสุด 10 พอร์ต โดยคำว่า Multiport ก็คือตัวอุปกรณ์จะมีพอร์ตที่เป็น Gigabit นะครับ 5 พอร์ต แล้วก็ Ethernet ที่เป็น 10/100 อีก 5 พอร์ต รวมทั้งหมด 10 พอร์ตนะครับ จะเห็นว่าตัวกล่องเขาจะสกรีนมาเลยนะครับว่า Gigabit Ethernet เข้ามาทางด้านซ้ายนะครับ ช่อง 1 2 3 4 5 ส่วน Ethernet พอร์ตที่เป็น 10/100 นะครับ จะอยู่ทางด้าน 6 7 8 9 10 นะครับ ส่วนสังเกตว่าช่อง Ethernet ที่ 1 นะครับเขาจะมี PoE เข้ามาได้ 8-30 โวลต์นะครับ แล้วก็มีช่องสำคัญก็คือตรงนี้รองรับพอร์ต SFP นะครับสำหรับลิงก์หรือว่าเชื่อมต่อให้คุณภาพความเร็วของสายเนี่ยเยอะขึ้น โดยเราจะมี mini gigabit ซื้อมานะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปที่สล็อตนี้ ก็สามารถลิงก์ผ่านไฟเบอร์ได้ มีพอร์ต USB นะครับ 1 พอร์ต ตัวนี้เป็นใส่ตู้ rack ได้ขนาด 1U นะครับ แล้วก็มี LCD นะครับ บอกสถานะการทำงาน แล้วก็มีในเรื่องของOS นะครับ License Level 5 นะครับ License Level 5 ก็จะมีอะไรบ้างในเรื่องของ Hotspot ถ้าเป็นแบบ User Management นะครับ รองรับได้ 50 User นะครับทำงานพร้อมกัน ก็คือล็อกอินพร้อมๆกันเข้ามาผ่าน User Management นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบ 500 บัญชีนะครับ ผ่านWinbox ก็ได้สร้าง User ไว้ 500 User ที่เป็น Hotspot นะครับ หรือว่าจะเป็น PPPP นะครับ ก็รองรับได้500 เท่ากันนะฮะ นั่นคือ License ของ Level 5 มาดูภายในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ตัวอุปกรณ์เป็นเคสเหล็กนะครับ เป็นแบบ rack ตัวอุปกรณ์มีอะแดปเตอร์ติดพ่วงมาเลยนะครับ ใช้output 12 โวลต์ 1 แอมป์แล้วก็มีเป็นพอร์ต USB นะครับ 1 พอร์ต สาย USB นะครับ สามารถวางเป็นแบบเดสก์ท็อปก็ได้ ตรงนี้ก็จะมีจุกยางนะครับ 4 ด้านให้ แล้วก็น็อตสำหรับยึดกับตู้ rack ให้ ตู้ rack ก็จะมีปีกมาให้นะครับ 2 ด้าน 2 มุมนะครับ 2 มุมติดมาให้เลย แล้วก็ที่ตัวอุปกรณ์กันก็จะเป็นเคสเหล็กนะครับ ทางด้านข้างนะครับ ก็จะใส่กับตัวยึดของตู้ rack นะครับ ทั้ง 2 ด้าน แล้วก็ทางด้านหน้านะครับ มีเครื่องของพอร์ต ก็จะไล่เลยนะครับ พอร์ต USB เป็นแบบมินินะครับ ช่องนี้ซ้ายสุด แล้วก็พอร์ต SFP นะครับ เป็นแบบช่อง SFP ใส่ mini gigabit เข้าไปแล้วเพื่อลิงก์ผ่านไฟเบอร์ออปติกนะครับ Ethernet 1 ถึง 5 นะครับ ก็จะเป็นกิกะบิตทางด้านนี้หมดเลย แล้วก็จะมีช่อง 1 เป็น PoE นะครับ 2 3 4 5 เป็นกิกะบิต 1 ก็เป็นกิกะบิตเหมือนกัน 6 7 8 9 10 นะครับ เป็น 10/100 นะครับ ตรงนี้อยู่ แล้วก็มีตัวของ LCD นะครับ ตัวนี้บอกสถานะก็ได้ ตรงกลางก็จะมีบอกสถานะการเชื่อมต่อของพอร์ตนะครับ เอาไว้ จะลองต่อไฟให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง อาจจะเห็นว่าสถานะไฟขึ้นนะครับ แล้วก็มีโลโก้ MikroTik ขึ้นมา กำลัง reboot อยู่นะฮะ ตัวนี้ CPU ก็เป็นของ Atheros นะครับ AR 9344 600 MHz นะครับ 128 MB นะครับของ DDR แบบ SDRAM สถานะบูตก็ทำงานเรียบร้อยนะฮะ ตรงนี้อยู่บอกนะครับ ก็ถือว่าน่าใช้นะครับ รองรับเครื่องผู้ใช้งานเป็นร้อยก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าน่าใช้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น RB2011UAS-RM นะฮะ ก็ติดตู้ rack ได้ขนาด 1U ทำ Hotspot Server ได้ แล้วก็เรื่องการตั้งค่าก็มีอยู่ในเว็บบอร์ดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Ryzen 5 นะครับ ก็ขอจบการแกะกล่องอุปกรณ์ของ MikroTik ตัวนี้เป็นรุ่น RB2011UAS-RM นะครับ มี 1 พอร์ต SFP 1 พอร์ต USB micro USB นะครับ แล้วก็พอร์ต LAN Gigabit 5 พอร์ต 10/100 5 พอร์ต ทั้งหมด 10 พอร์ต เป็น Multi Port นะครับ ก็ขอจบการแกะกล่องมีแค่นี้ ถ้าสนใจก็เข้าไปที่เว็บ sys2u.com ได้เลยครับ สวัสดีครับ